เอาละครับวันนี้ขอนำเข้าสู่สาระธรรม เรื่องของ มงคลนะครับก็ วันนี้เข้าถึงมงคลข้อที่27แล้วนะครับเรื่องของความอดทนครับ มงคลข้อต่อไปนะครับบาลีชื่อว่า ขันติจะนะครับขันติจะคือความอดทน มีความหมายดังที่จะกล่าวต่อไปนะครับคำว่าขันติ แปลว่าความอดทนเนี่ยเราก็คงจะคุ้นๆกันอยู่แล้วนะครับทีนี้ ความอดทนเนี่ยมีหลายระดับนะครับหลายระดับนะครับ ขันติ คือความอดทนทั่วๆไปนะครับก็เป็นขันติแบบสามัญเช่นใครทำอะไรไม่ถูกใจเราเราก็เกิดความไม่พอใจแต่เราก็อดทนหน่อยไม่อยากมีเรื่องกับเขานะครับก็ทนทนไปอย่างนั้นแหละอันนี้ก็เรียกว่าอดทนเหมือนกันนะครับแต่ อดทนระดับพื้นฐานทั่วๆไป อย่างน้อยก็เป็นเหตุให้เราไม่ไปทะเลาะวิวาทกับเขา นะครับส่วนความอดทนที่ในจะแสดงในที่นี้นะครับนั่นหมายถึง ความอดทนที่ทำให้เราสามารถยอมรับในสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยความมีเหตุผลนะครับด้วยความมีสติปัญญา ดังนั้น ความอดทนในที่นี้ท่านมุ่งเอาอธิวาสนขันติเลยนะครับหมายถึงขันติคือความอดทนที่สามารถยอมรับได้ตามเหตุผลอันสมควรเลยนะครับ ดังนั้นคำว่ายอมรับในเหตุผลอันสมควรเนี่ยหมายถึงว่าเรารู้เหตุผลต่างๆในสิ่งเหล่านั้นแหละเมื่อเรารู้ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องประสบนะครับแล้วก็เป็นอกุศลวิบากของเรา เราก็อดทนไม่โต้ตอบโดยยอมรับผลแห่งกรรมที่เราเคยทำไว้ แล้วก็เราไม่มีความต่อต้านไม่ดิ้นรนไม่ใช่ว่าอดทนก็ทนทนไปแต่ใจข้างในคุกรุ่นดิ้นรนกระสับกระส่ายเดือดร้อนใจอยู่ภายในอันนี้ไม่ใช่นะครับ ความยอมรับนี้หมายถึง ความอดทนที่ไม่ต่อต้านไม่ดิ้นรนไม่กระสับกระส่ายไม่มีความกระวนกระวายใจเลยนะครับแล้วก็ ไม่มีความเดือดร้อนจิตแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะครับไม่มีจิตใจที่ผันผวนแปรเป็นอกุศลคือเป็นโทสะ นะครับดังนั้นคนที่มีความอดทนนะครับท่านบอกว่า ในคราวที่ มีอากาศหนาวเกินไปบ้าง ร้อนเกินไปบ้างนะครับ แสงแดดสายลมต่างๆแดดร้อนไปบ้างถูกแมลงต่อยบ้างนะครับตลอดจน บางครั้งถูกเขาว่าร้ายในสิ่งที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับเขาก็มาว่าร้ายเราบ้างมาใส่ร้ายเรา ในสิ่งที่ไม่เป็นจริงบ้างนะครับหรือบางครั้ง ยังถูกเขา ทำร้ายร่างกายทุบตีเอาก็มีนะครับดังนั้น ถ้าหากว่าในคราวนั้นเนี่ยนะครับ บุคคลคนนั้นไม่มีธรรมชาติที่เรียกว่าขันติหรือเรียกว่าขันติอย่างยิ่งนี่แหละที่เป็นอธิวาสนขันติเกิดขึ้นแล้วก็ เขาก็จะเกิดความไม่ยอมรับในสิ่งเหล่านี้นะครับก็จะเกิดความดิ้นรนกระสับกระส่ายเดือดร้อนใจ นะครับ แล้วก็ สิ่งนั้นถ้าหากเป็นการกระทำของผู้อื่นนะครับที่มา ตอบมาว่าร้ายคุณพรทิพย์ครับปิดไมค์ให้หน่อยนะครับ เป็นความมาว่าร้ายเราอันนี้เป็นนะครับ โดยที่เราไม่ได้ทำความผิดเนี่ยเราก็จะเกิดการต่อต้านนะครับแล้วก็จะมาต่อว่าเขาไปทะเลาะเบาะแว้งเขาว่าแม้ ฉันไม่ได้ทำสิ่งเหล่านี้เธอมาใส่ร้ายฉันได้ยังไงนะครับ หรือว่าเขาด่าเรามาเราก็ไปด่าเขาตอบนะครับ เขาทำร้ายเรานิดหนึ่งเราก็ไปทำร้ายเขาตอบจนบางครั้ง กลายเป็นการขยายการทะเลาะวิวาทให้กว้างขวาง จนบางครั้งถึงกับมีการทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับพิกลพิการหรือว่า ถึงแก่ความตายไปเลยก็มีนะครับก็จัดว่าบุคคลนั้นแหละมีการก่อเวรสร้างเวรใหม่นะครับก็คือหลังจากได้รับอกุศลวิบากไปแล้วนะครับก็ไม่ยอมรับในอกุศลวิบากนั้นไม่ได้พิจารณาโดย อุบายอันแยบคายแล้วก็ไปก่อเวรก่อกรรมใหม่เขาเรียกว่าใช้หนี้เก่าเสร็จแล้วก็สร้างหนี้ใหม่ต่อไปหนี้ก็ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ ดังนั้น สำหรับผู้ที่ สามารถมีการยอมรับในเรื่องที่ไม่ปรารถนาเหล่านี้เรื่องเหล่านี้ก็จบเป็นอันระงับไปเพราะว่าเรายอมรับในสิ่งที่เขาทำไปแล้วนั่นแหละนะครับว่า เมื่อเขาทำไปแล้วก็แล้วกันไปไม่อาจจะแก้ไขกลับคืนมาได้นะครับถ้าเรายอมรับได้อย่างนี้จิตใจเราก็จะอยู่เป็นปกติเหมือนเดิม ไม่ครุกรุ่นไปด้วยอำนาจของความขุ่นเคืองด้วยอำนาจของโทสะมูลจิตนี่แหละจะเป็นเหตุเบื้องต้นที่ทำให้เกิดการโต้ตอบการทะเลาะวิวาทการก่อเวรนะครับเรื่องของ ขันติที่ยอดเยี่ยมเรียกว่าอธิวาสนขันตินี่แหละนะครับมี พระสูตรอยู่พระสูตรหนึ่งนะครับคือเรื่องของขันติวาทีดาบสนะครับหลายท่านคง เคยได้ยินมาแล้วนะครับแต่บางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินก็ลองฟังดูนะครับว่า เรื่องมีอยู่ว่าในสมัยหนึ่ง พระโพธิสัตว์ถือพระชาติเป็นขันติวาทีดาบสนะครับแม้ท่านจะยังไม่รู้จักเรื่องของการเจริญวิปัสสนาแต่ท่านก็ เจริญสมถภาวนาอยู่นะครับ นะแล้วก็มีการเจริญขันติบารมีนี้แหละจัดว่าเป็น บารมีข้อหนึ่งในบารมี10นะครับ และท่านสามารถเจริญขันติบารมีนี้ได้เป็นอย่างดีมากเลย และก็ในพระชาตินี้เองนะครับเป็นตัวอย่างแสดงให้เห็นถึงการบำเพ็ญขันติบารมีที่ยอดเยี่ยมของพระโพธิสัตว์ เรื่องมีอยู่ว่า พระเจ้ากาลาภุนะครับเสด็จประพาสอุทยานพร้อมทั้งข้าราชบริพารและสนมนางสนมกำนัลทั้งหลาย ก็ทรงเที่ยวชมพระราชอุทยานจนเพลิดเพลินพอทรงเหน็ดเหนื่อยพระวรกายแล้วก็เสด็จไปประทับพักผ่อนอิริยาบถใต้ร่มไม้นะครับก็ให้พวก นางสนมกำนัลนี่แหละนะครับมาถวายงานปรนนิบัตินะครับคนหนึ่งก็มานอนให้หนุนตักคนหนึ่งก็นวดเฟ้นคนหนึ่งก็พัดวีอีกคนหนึ่งก็ร้องเพลงขับกล่อมเป็นต้นก็ทรงได้รับความเพลิดเพลินจนทรงพลอยบรรทมนะครับบรรทมหลับไปเลย พวกนางสนมกำนัลเหล่านั้นครั้นเห็นว่าพระราชาทรงบรรทมหลับไปแล้วไม่มีกิจอะไรจะต้องทำอีกนะครับก็พากันเดินไปชมสวนฝั่งโน้นฝั่งนี้ มีนางคน ที่เป็นคนโปรดคนเดียวนั่นแหละอยู่ดูแลพระราชาอยู่ ส่วนนางกำนัลที่เหลือเหล่านั้นนะครับก็เดินไปเดินมาก็ไปพบ พระดาบสเข้า ก็มีความเลื่อมใสในอิริยาบถของพระดาบสนะครับจึงเข้าไปนมัสการและขอให้ท่านดาบสเนี่ยแสดงพระธรรมให้ฟังหน่อยสินะครับ พระดาบสก็แสดงธรรมให้คนเหล่านั้นฟัง คนเหล่านั้นฟังแล้วก็เกิดปิติโสมนัสเป็นอันมากนะครับกับธรรมะที่ได้ฟังทำให้ ไม่รู้สึกอิ่มในการฟังธรรมก็ขอให้พระดาบสนี้แสดงธรรมหัวข้ออื่นๆอีกต่อไปพระดาบสก็แสดงไปเรื่อยๆ เวลาก็ล่วงเลยไปนะครับพระราชาก็ตื่นทรงตื่นบรรทม ท่านทรงเห็นว่าเอ๊ะ พวกนางสนมกำนัลทั้งหลายหายไปไหนกันหมดนะครับ ก็ ทรงกริ้วนะครับและรับสั่งถามว่าอีพวกนางสนมนี่มันหายไปไหนกันหมด นางคนโปรดก็ทูลตอบว่า เห็นว่าไปฟังธรรมของพระดาบสกันหมดพระเจ้าข้า พระราชาได้ยินก็โอ้โหกริ้วพระดาบสเป็นอันมากเลยนะครับ ก็ถือพระขรรค์เสด็จเข้าไปหมายพระทัยว่าจะตัดศีรษะของพระดาบสนั้นเสีย พอไปถึง ทอดพระเนตรเห็นดาบสแล้วก็รับสั่งถามว่าเฮ้ย แกคือใครปกติแกจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนี่แหละนะครับ ก็เป็นอันว่าเป็นธรรมดาของผู้ที่เป็นดาบสก็ต้องมีการสมาทานธรรมพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละที่เห็นเฉพาะตนว่าประเสริฐยอดเยี่ยม เมื่อพระดาบส มีจิตใจฝักใฝ่หนักแน่นอยู่ในคุณของความอดทนคือขันติจึงกล่าวว่าอาตมานี้ชื่อว่าขันติวาที แปลว่ามีปกติกล่าวถึงคุณของขันติ ครับพระราชาก็ถามว่า อะไรอ่ะคือขันติของแกนะครับพระราชาก็รับสั่งถามนะครับ ท่านดาบสก็กล่าวตอบว่าคือว่าในเวลาที่ถูกคนเขาด่าว่าทำร้ายก็อดทนอดกลั้นไม่ตอบไม่โกรธตอบ พระราชาก็ ประสงค์จะทดสอบว่าจริงหรือเปล่านะครับก็รับสั่งให้เจ้าพนักงานจับตัวพระดาบสให้นอนลง แล้วก็ใช้แส้เหล็กเฆี่ยนตีพระดาบสนะครับ พระดาบสถูกเฆี่ยนด้วยแส้เหล็กจนเนื้อตัวนี่ฉีกขาดเป็นริ้วเป็นรอย เลือดไหลโสมกายเลยนะครับ พระราชาถามว่าเอาละต่อไปนี้แกยังยืนยันความเป็นขันติวาทีของแกอยู่หรือไม่ พระดาบสก็ยืนยันว่า ถึงอย่างไรอย่างไรอาตมาก็ยังคงเป็นขันติวาทีอยู่นั่นเอง ขันติของอาตมาไม่ได้อยู่ที่เนื้อตัวของอาตมาแต่อยู่ที่ใจของอาตมาต่างหาก พระราชาก็ยิ่งเกรี้ยวขึ้นไปหนักขึ้นไปอีกรับสั่งให้ตัด มือของดาบสนะครับ แล้วก็ถามว่าแกยังมีขันติอยู่ไหมพระดาบสก็บอกยังมีขันติพระเจ้าข้าก็สั่งให้ตัดเท้าอีกพระดาบสก็ยังมีขันติอยู่นั่นแหละนะครับแล้วก็ตัดจมูกตัดหูนะครับ จนจะใช้พระขรรค์เนี่ย ตัดศีรษะของดาบสเนี่ยพอดีนางคนโปรดวิ่งเข้ามายื้อยุด ฉุดพระหัตถ์ห้ามไว้ไม่ให้ฆ่านะครับก็เลยจำพระทัยไม่ฆ่านะครับ แล้วนางก็บอกว่าอย่าเลยพระองค์อย่าไปทำร้ายท่านดาบสท่านดาบสเนี่ย ตอนนี้เจ็บปวดรวดร้าวจนสุดจะ อดทนได้อยู่แล้วท่านทรมานมากแล้วอย่าไปทำเถอะนะครับ พอถูกว่าอย่างนั้นจริงๆก็ยังโกรธเคืองอยู่นะครับ ก็ละก็ได้นะครับแต่ก่อนจะเสด็จจากไปเนี่ย ยังได้ใช้พระบาทกระทืบยอดอกของพระดาบสเสียหลายครั้งจนพระดาบสเนี่ยกระอักออกมาเป็นโลหิตเลยนะครับ แล้วก็เสด็จจากไปนะครับ ตอนที่เสนาบดีเข้ามาพยุงร่างกายเพื่อจะทำการพยาบาล ดาบสก็ยังเปล่งวาจาอำนวยพรว่าขอให้มหาบพิตรพระราชาองค์นั้น ทรงเป็นผู้มีพระชนมายุยืนนานเถิดนะครับแล้วก็ ทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็มรณภาพไปนะครับ ก็เรียกว่า อันนี้เป็นลักษณะของขันติ ที่ถึงยอดของเป็นที่เป็นยอดสูงสุดของพระโพธิสัตว์ที่จะทำได้นะครับหาคนจะทำอย่างนี้ได้ยากส่วนพระราชานะครับเมื่อ ดาบสมรณภาพไปนะครับเดินลับสายตาไปธรณีก็สูบลงไปลงสู่มหานรกอเวจี เรื่องอุทาหรณ์นี้เป็นเหตุให้เรามีความเลื่อมใสในองค์พระศาสดามากเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่า ทรงอดทนอดกลั้นได้ถึงเพียงนี้ไม่ใช่เพื่อประโยชน์เฉพาะพระองค์เองเท่านั้นแต่ เพื่อประโยชน์แก่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเพื่อจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะทรงนำมาใช้โปรดสัตว์ทั้งหลายให้พ้นจากวัฏทุกข์ได้นะครับด้วย น้ำพระทัยที่เปี่ยมด้วยพระมหากรุณา ข้อนี้ย่อมเป็นเหตุให้เราเกิดความละอายใจได้นะครับในเวลาที่ มีเรื่องราวที่จะอดทนไม่ได้นะครับก็ทำให้เราเกิดความละอายว่าพระโพธิสัตว์นะครับก็ยังทำตัวอย่างให้เราเห็นแล้วเรื่องแค่นี้เราทำไมจะอดทนไม่ได้ ดังนั้น บุคคลใดสามารถเจริญขันติได้ ก็ มีเบื้องต้นมาจากการเจริญเมตตานั่นเองนะครับ แม้พระพุทธเจ้าได้ตรัสอานิสงส์ของเมตตาไว้11ประการนะครับว่าผู้ที่เจริญเมตตาอยู่เสมอ นะครับเวลาหลับก็เป็นสุข ตื่นอยู่ก็เป็นสุข นอนหลับก็ไม่ฝันร้ายนะครับแล้วก็เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ตลอดจนเป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลายอมนุษย์ทั้งหลายหมายถึงพวกเหล่าเปรตอสุรกายหรือเทวดานะครับเรียกว่าอมนุษย์ แล้วก็เทวดาก็รักษา ไฟ ยาพิษหรือศัสตราวุธทั้งหลายไม่อาจกล้ำกลายได้ แล้วก็จิตของผู้ที่มีเมตตา จะสามารถตั้งมั่นเป็นสมาธิได้เร็ว สีหน้าก็จะผ่องใสสดใสอยู่เสมอ แล้วก็ เวลาใกล้ตายก็จะไม่หลงลืมทำกาละนะครับ ข้อสุดท้าย บุคคลผู้เจริญเมตตาอยู่เสมอนะครับแม้ยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ อำนาจแห่งเมตตานั่นแหละสามารถเจริญจน เข้าถึงรูปฌานได้นะครับทำให้ไปเกิดในพรหมโลกได้นะครับดังนั้นเหล่านี้แหละเป็นผลโดยตรงของเมตตาดังนั้นผลที่เกิดจากผู้ที่เจริญเมตตาบ่อยๆผู้นั้นก็จะเกิดขันตินั่นเองนะครับก็คือเมื่อบุคคลใดได้เจริญเมตตาอยู่บ่อยๆความโกรธก็จะเกิดได้ยากนะครับก็จะเป็นคนที่มี จิตใจปกติเยือกเย็น เวลาประจวบกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาทั้งหลายเช่นคำด่าบ้างการถูกเขาทำร้ายทรัพย์สิน เงินทองถูกเขาทุบตีร่างกายบ้างตลอดจนอากาศที่ร้อนเกินไปหนาวเกินไปเขาก็ไม่เกิดความหงุดหงิดแต่ประการใดนะครับ กลับเป็นผู้ที่มีความขันติอดทนอดกลั้นต่ออารมณ์เหล่านั้นได้ ขันตินะครับจึงได้ชื่อว่าเป็นตบะเป็นธรรมอันเป็นเครื่องเผากิเลสโดยเฉพาะเรื่องของโทสะนะครับ ขันตินี่แหละเป็นปฏิปักษ์ต่อโทสะโดยตรงเพราะว่าองค์ธรรมของขันติก็คืออโทสะเจตสิกนั่นเอง เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสยกย่องขันติว่า ขันติปรมังตะโปตีติขาขันติคือความอดกลั้นนั้นเป็นตบะเครื่องเผากิเลสคือโทสะอย่างยิ่งดังนี้นะครับ อันหนึ่ง ขันติเป็นกำลังของสมณะคือพระภิกษุนะครับพระภิกษุ ผู้ที่มีความบกพร่องคุณธรรมคือขันติอยู่ย่อมจะรักษาแม้เพียงสิกขาบทเล็กๆน้อยๆก็ทำได้แสนยากนะครับจะ อวยกล่าวไปใหญ่ถึงการเจริญสมถะหรือวิปัสสนานะครับ บุคคลใดถ้าหากว่ามีขันติ ก็เหมือนมีกำลัง เปรียบเสมือนกองทัพที่จะสามารถเอาชนะศัตรูคือกิเลสเหล่านั้นได้นะครับเพราะเหตุนั้น พระองค์จึงตรัสไว้ว่า ขันติพลังพลานิกัง ตะมหังพรูมิพรามนังนะครับแปลว่า เราขอกล่าวถึงบุคคลผู้มีขันติเป็นกำลังว่าเป็นกองทัพนั้นนะครับเป็นกำลังเป็นกองทัพนั้นว่าบุคคลนั้นคือพราหมณ์นะครับคำว่าพราหมณ์ในที่นี้พระองค์ ตรัสหมายถึงพระอรหันต์ผู้ที่สามารถลอยบุญลอยบาปคือกำจัดนะครับบาปอกุศลทั้งหมดได้แล้วนะครับแล้วก็ข้ามจากความที่เป็นบุญเป็นกุศลเหล่านั้นนะครับก็คือการกระทำของ พระอรหันต์ทั้งหลายนะครับเข้าถึงความเป็นกริยาจิตนั่นเอง ดังนั้นก็ขันตินั่นแหละพึงทราบว่าเป็นมงคลอย่างยิ่ง เพราะเป็นเหตุให้บรรลุคุณธรรมที่น่าสรรเสริญดังพรรณนามาดังนี้นะครับ และคุณอื่นๆของขันติก็มีมากมายนะครับดังนั้น คนที่มีขันตินะครับ อยู่ที่ไหนใครก็รักนะครับอยู่ที่ไหนใครก็ชื่นชมนะครับคนที่ขาดขันติเนี่ยน่ากลัวนะครับ เราจะเห็นได้ทุกวันนี้ คนทั้งหลายนี่แหละ ขาดตัวขันตินี้มากมายเลยนะครับ เจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่ถูกใจแม้เพียงเล็กน้อยก็กลับแสดงอาการโกรธเกรี้ยวออกมานะครับ จนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันแม้เรื่องเพียงเล็กน้อยนะครับก็เป็นเหตุให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็เกิดการทำร้ายร่างกายกันนะครับจนถึงกับฆ่ากันตายตามข่าวในหนังสือพิมพ์นะครับหรือในข่าวในวิทยุสื่อต่างๆเราเห็นได้มีมากมายเลยนะครับคนบางคน นะครับ ถูก เขาเรียกว่าขาดจิตสำนึกนะครับขาดจิตสำนึกก็คือ มักจะเห็นแก่ประโยชน์ของตนเป็นหลักนะครับก็คือฉันทำอะไรถูกหมดนะใครทำอะไรไม่ได้อย่างที่ฉันต้องการ พวกนั้นผิดหมดเลยนะครับแต่ถ้า คนที่ ขับรถก็เหมือนกันนะครับบางคนเนี่ยไม่รักษากฎจราจรนะครับเห็นคนเขารักษากฎจราจร กลับไปด่าเขาอีกว่าไอ้พวกนี้โอ้ยทำไมมันโง่อย่างนี้นะครับต้องไปรักษากฎอะไรกันนักหนา เราอยากจะทำอะไรก็ทำตามใจชอบสินะครับนั้นพอเขาอยากจะไปปาดใครก็ปาดหน้าเขาง่ายๆจะเบียดรถใครก็ไปเบียดเขานะครับคนที่ถูกเบียดพอเขา ไม่ยอมเพราะว่าเขามาตาม กฎจราจรมาตามระเบียบก็ไม่ให้เข้าก็ไปด่าเขาอีกโอ้ย หน้าด้านคนจะเปลี่ยนเลนแค่นี้ก็ให้เข้าไม่ได้โอ้จน เป็นเหตุให้ทำร้ายร่างกายกันขึ้นโรงขึ้นศาลจน นะครับเขาเรียกว่าเกิด ชื่อเสียงเสียหายไปก็เยอะนะครับดังนั้นความมีขันติเนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้จิตใจของผู้นั้นแหละนะครับมีความเยือกเย็นมีความสงบนะครับเจอใคร พูดไม่ดีก็ยังสามารถจะสงบนิ่งไว้นะครับโดยไม่โต้ตอบนะครับไม่ เขาเรียกไม่ประทุษร้ายตอบนะครับใครพูดไม่ดีมาแทนที่จะพูดไม่ดีกลับนะครับกลับมีปิยวาจากล่าวตอบด้วยความสุภาพอ่อนโยนนะครับ ทำอะไรผิดไปบ้างเล็กๆน้อยๆด้วยความไม่ตั้งใจก็มีการกล่าวขอโทษขอโพยนะครับเช่นบางทีเผลอนะครับเปลี่ยนเลนมองรถหลังไม่ชัดมองไม่ทันนะครับ ก็ทำให้ไอ้รถคันที่ถูกปาดเนี่ยนะครับถูกเปลี่ยนเลนไปปาดเขานิดหนึ่งเนี่ยโกรธกดแตรมาไล่นะครับมานั่งชี้หน้านะครับก็แทนที่จะไปโกรธเขาตอบนะครับก็รู้ตัวว่าโอ๊ยเพราะเราขับรถไม่ระวังเผลอไปเบียดเขาหน่อยนะครับก็ยกมือไหว้ขอโทษขอโพยอันนี้เขาเรียกว่าบุคคลนี้แหละมีขันตินะครับแม้ถูกเขาด่าหรือเราไปทำอะไรไม่ถูกเราก็รู้ตัวยอมรับในสิ่งไม่ดีของเรา นะครับดังนั้น ผู้ที่มีขันตินะครับท่านบอกว่า หลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขนะครับแล้วก็ไม่มีศัตรูนะครับไม่มีศัตรู มาเป็นภัยพานในอนาคต แล้วก็จะแก่ช้านะครับเพราะว่าคนมีขันตินะครับจิตใจเยือกเย็นสุขุมครับไปถึงไหนใครอยู่ใกล้ ก็รู้สึกอบอุ่นนะครับรู้สึกอบอุ่นสบาย เอาละครับเวลาก็หมดลงพอดีในครั้งหน้านะครับมาฟังมงคล ข้อที่27นะครับเรื่องของโส วจัสตาความเป็นคนว่าง่ายว่าใครเป็นคนที่ว่าง่ายและคนว่าง่ายนั้น เป็นคนมีลักษณะอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรเป็นมงคลอย่างไรนะครับ เวลาก็หมดลงพอดีนะครับท่านที่ สนใจจะมาเรียนพระอภิธรรมนะครับก็สามารถ นะครับมาเรียนได้ในวันเสาร์ที่15มกราคมนะครับเวลาตั้งแต่ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปช่วงเช้านะครับจะมีปฐมนิเทศประมาณ2ชั่วโมงนะครับ ก็ได้เรียนเชิญท่านอาจารย์ระพินสิงหานนท์มาให้ปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ด้วยนะครับดังนั้นอยากพบอาจารย์ระพินนะครับผู้เป็น ผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิก็เชิญนะครับวันเสาร์ที่15มกราคม หลังจากนั้นนะครับแล้วก็จะมีการเรียนต่อในภาคบ่ายนะครับท่านที่มีข้อสงสัยใดๆโทรมาหลังรายการได้ที่กระผมเทพฤทธิ์ สาธิตการมณี หมายเลขโทรศัพท์ 0867508338 ท้ายที่สุดนี้ขอความสุขความเจริญความเป็นผู้มีปัญญาในธรรมแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ